กราบสวัสดีอาจารย์ยุลีค่ะ ขอความกรุณาอาจารย์ช่วยเล่าประวัติเกี่ยวกับการรักษาด้วยนวัตกรรมนวดตาค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ เริ่มตั้งแต่เป็นต้อหินนะคะ ตรวจพบว่าเป็นต้อหินเมื่ออายุ สี่สิบสี่ แล้วก็ก็รักษาด้วยการหยอดตาอย่างเดียว เพราะว่าคุณหมอก็รักษาอย่างเดียวนี่แหละ แล้วก็ ปรับยาหยอดตาบ้างนะคะ แล้วก็ระหว่างที่หยอดตามาหลายปีนี่ก็มันก็มีอาการต่างๆ เช่น สู้แสงไม่ได้ ต้องสวมแว่นดำ แล้วก็ดูทีวีไม่ได้ เมื่อยตามากนะคะ ก็ จนกระทั่งแต่ตอนนั้นหยอดไม่ได้สักน่าจะสิบปี นะคะ น่าจะสิบปีเนี่ยก็ได้พบว่า ตาข้างหนึ่งเนี่ยมีเวลามองอะไรเนี่ยก็จะมีม่าน มีวงกลมดำๆมาบัง แต่เป็นข้างเดียวจำไม่ได้ว่าข้างไหน ขึ้นไปให้คุณหมอตรวจ คุณหมอก็ นัดนัดพิเศษ สำหรับจักษุแพทย์ที่อาจารย์จักษุแพทย์เนี่ยนะคะ มาตรวจให้สามท่าน วันละท่านนะคะ ก็หาสาเหตุไม่พบว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ คุณหมอที่รักษาต้อหินอยู่ก็บอกว่า ถ้าไม่มีสาเหตุใดอื่นใดก็คือเครียด หรือไม่ก็ พักผ่อนไม่พอ ซึ่งเราทำงานเป็นอาจารย์เนี่ยสอนทั้งมัธยมสอนทั้งป.ตรี ป.โท นะคะ งานมันเยอะนอนน้อย ก็เลยว่าเอองั้นลาออกดีกว่านะคะ ตอนนั้นก็ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ที่ลาออกเลย พอลาออกมานะคะ ไม่นานแต่จำไม่ได้จำเวลาไม่ได้ ก็ ก็รู้สึกว่าไอ้ตาข้างที่มองเห็นมืดๆมันก็หายไป ซึ่งก็ตรงกับที่หมอบอกนะคะ แต่ว่าก็ยังรักษาต้อหินอยู่ จนแปดปีต่อมา ก็มี เห็นภาพซ้อนอยู่ใกล้ๆกับคนเดียว ถอยไปก็เป็นซ้อนกันซ้อนกันจนแยกออกจากกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะไปไหนดูอะไรก็ปิดตาไปหนึ่งข้าง ถึงจะถึงจะเห็นเป็นปกติ ก็เลยตัดสินใจว่าโอ้น่าจะเป็นเพราะยาหยอดตา เพราะยาหยอดตานั้นเท่าที่อ่านดูทุกยี่ห้อจะมีผลข้างเคียงเยอะนะคะ ก็ตัดสินใจว่าเลิกหยอดละ ถ้าเผื่อเพราะว่ารู้ว่าการหยอดตาเนี่ยมันชะลอการตาบอดเท่านั้นเอง มันไม่ได้ไม่ได้รักษาหายนะคะ พอเลิกหยอดตาเนี่ยเลิกได้สักประมาณเดือนเดือนเศษๆมั้ง แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าลองไปนวดลองไปนวดสิ หมอนวดเนี่ยน่าจะนวดหายได้นะ เขาก็นัดให้ ให้ไปนวดสองอาทิตย์ ไปนวดที่เจริญพาส ไปนวด สิบสี่วัน สิบสี่วันนี้ก็เห็นป้ายหนึ่ง คือเวลาขึ้นสะพานเจริญพาสก็จะเห็นป้ายหนึ่งบอกว่า เป็นต้อหินไม่อยากผ่าตัดไม่อยากหยอดตาให้โทรเบอร์นี้ ดิฉันก็คิดว่า โอ้หลอกลวงหมอนวดธรรมดาเนี่ยเขาก็บอกว่าผมไม่รู้จักหรอกนะว่าไอ้ต้อหินเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ในตาของอาจารย์มีอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ผมจะลองนวดให้มันคลายๆไปก็แล้วกันนะแต่นวดไปสิบสี่วันเนี่ยก็รู้สึกสบายดีเพราะว่าเขานวดให้เราก็สบายเขานวดทั้งตัวนะคะ แต่เน้นที่ตา แล้วก็ พอกลับไป เลิกหยอดตาก็จริงแต่ยังมีเวลาหมอนัดอยู่เพราะเวลาหมอนัดทุกหกเดือนเนี่ยนะคะก็ยังไปตรวจ ไปตรวจแล้วหมอก็บอกเอ ลองลองเปลี่ยนยาหยอดตาอีกไหมนะ มันก็ แต่แต่ดิฉันก็ไม่ไปไม่ไปเอายาแล้ว แล้วก็โทรไปหาน้องสาวว่า ไอ้แผ่นที่เห็นนั่นน่ะ มันเบอร์กรุงเทพเช็คดูซิว่าเป็นหมอจริงหรือหมอปลอม น้องก็โทรมาบอกหมอจริงๆโทรไปเนี่ยหมอก็ตกใจว่าหยุดหยอดตาต้อหินนะหยุดเองเลยหมอก็บอกว่าถ้ามีโอกาสมากรุงเทพมาให้ผมดูหน่อยนะคะดิฉันก็บินไปเลยนะคะไปหา ไปหาแล้วก็ก็เจอคุณหมอสมเกียรตินี่แหละแล้วก็ หมอก็เช็คแล้วแต่เช็คเรื่องต้อหินแล้วก็เป็นเป็นต้อหินจริงๆเพราะว่าขั้วประสาทตาเนี่ยมันถูกทำลายไปด้วยด้วยไอ้โรคต้อหินเนี่ยขั้วประสาทตาข้างหนึ่งก็เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกข้างหนึ่งเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็คุณหมอก็บอกว่า นวดตาไปเถอะนวดอย่างนี้นะสอนวิธีนวดให้นะคะแล้วก็บอกว่าถ้าขยันนวดตาเนี่ยก็ใช้ชีวิตได้ปกติ ถึงต่อให้เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้นะคะ แต่ต้องขยันนวดตาเพราะมันช่วยตัวเอง ไม่ได้มียามีอะไรมาช่วยเรา ตัวของเราต้องช่วยตัวเองนะคะนั่นก็นวดมาปีนี้เข้าปีที่สิบหกแล้วค่ะ สิบหกปีนี่ก็มีความสุขเพราะว่าไอ้ที่ดูทีวีไม่ได้ก็ดูได้ตอนนี้ยังเล่นมือถือได้ถ้าเป็นสมัยก่อนคงไม่ได้เล่นแล้วหรืออาจจะบอดไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่านี่ก็โชคดีมากที่ได้เจอคุณหมอท่านนี้
ค่ะอาจารย์ก็พบว่านวัตกรรมนวดตาเนี่ยได้ได้ผลดีจริงแล้วก็
ดีสิคะเพราะว่านวดมาสิบหกปีมันมีแต่ดีขึ้นเพียงแต่ว่าตัวดิฉันเองนี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีวินัยบางทีก็ลืมนวดมั่งอะไรมั่งคุณหมอให้นวดบ่อยๆประมาณสัก สิบครั้งอะไรเงี้ยนะคะต่อวันแต่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่สิเมื่อก่อนนี้ประมาณ สี่ห้า ครั้งต่อวันนั่นแหละแต่ว่าดิฉันก็นวดถึงมั่งไม่ถึงมากนะคะ แต่แล้วหลังๆนี่คุณหมอยิ่งให้นวดเยอะๆเลยนะคะเพราะว่ามันจะช่วย ช่วยมาก นะก็ก็พยายามจะนวดให้มากขึ้นแต่บางทีมันลืมมั่งอะไรมั่งเงี้ย
ค่ะ
นิสัยไม่ดีเอง แต่
และที่มีข่าวทางอินเทอร์เน็ตบ่อยๆว่านวดตาแล้วตาบอดนวดตาแล้วมัน ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นี่
พอถ้าจะบอดนะคะก็คงบอดไปแล้วแหละนวดมาตั้งสิบหกปีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อเวลาเจอใครเนี่ยหรือบางทีก็ไปนวดต่อหน้าเขาเนี่ยก็ได้แนะนำเขาได้ทำบุญนะคะให้เขามาหาคุณหมอสมเกียรติเนี่ยเพราะบางคนก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะช่วยให้ตัวเองตาดีขึ้นแล้วก็คนที่แนะนำไปเขาก็ ขอบคุณมาทุกทีว่าดีนะคะ แม้กระทั่งเพื่อนที่เป็นต้อหิน ชนิดความดันตาสูงเขาก็ยังบอกว่าดีเลย
อาจารย์จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เพิ่มเติมเรื่องอะไรล่ะคะ ก็ตอนนี้ก็
<laughs>
อยากช่วยคนอื่นเพราะตัวเองคิดว่าตัวเองเนี่ย มีบุญที่ได้เจอคุณหมอนะคะไม่งั้นก็คงอาจจะตาบอดไปแล้ว
ค่ะ การแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้ก็คือเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคตาให้เกิดความมั่นใจ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ว่านวัตกรรมนวดตา
เพราะว่าถ้าคนที่มีโอกาสพูดง่ายๆก็คือมีมีบุญก็จะได้มาเจอบ้างแล้วก็
มีประโยชน์
จะเชื่อหรือไม่นี่ก็แล้วแต่บุญของเขาเพราะว่าตอนที่เจอคุณหมอเนี่ยเราแรกๆเนี่ย ก็ยังบอกคุณหมอเลยว่า คุณหมอ ไอ้แผ่น เออไอ้ไม่ใช่แผ่นผ้าโฆษณานั่นน่ะมันไม่น่าเชื่อถือเลยคุณหมอบอกก็ผมก็ทำได้แค่นี้ ทำมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แล้วเขาบอกเออเนาะมันก็อยู่ที่บุญแต่กรรมเพราะว่าเพราะว่าตอนแรกก็ไม่เชื่อ <laughs> นะคะ ก็ ก็ไม่รู้สินะก็อยากจะ บอกคนอื่นว่ามันมีทางเลือกอื่นแล้วแต่ตอนหลังๆมาก็ได้รู้ว่าคุยคุยคุณหมอบ้างอะไรหรือเจอคนไข้คนอื่นบ้าง เป็นโรคอื่นไม่ใช่โรคต้อหิน ก็รักษาได้คุณหมอว่ามันช่วยได้เท่าที่คุณหมอ ใช้กับคนไข้ของคุณหมอเนี่ยสิบกว่าโรคนะคะ
ค่ะ โดยเฉพาะจอประสาทตาเสื่อมด้วย
แต่แต่จำไม่ได้ ไม่รู้ละโรคอะไรมั่งก็จำไม่ได้หรอกก็
ค่ะ
ก็อยู่ที่เจอคนไข้ แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นอะไร
ค่ะ ก็อยากจะขอขอบพระคุณอาจารย์วลีนะคะ
ค่ะ
ที่กรุณาได้มาแชร์ประสบการณ์
ค่ะ